รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในรายการยอดเชฟไทยครับที่ห้องอาหารศาลาริมน้ำของแรมแมนรินโอเต็นแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเชื่อได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ผมคุยถึงเรื่องน้ำยำเนี่ยเป็นตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชมคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยละครับได้รู้ว่าพื้นฐานของยำของเราเนี่ยมาจากน้ำยำแบบไหนสัปดาห์นี้เป็นตอนที่2เรื่องน้ำยำครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยผมก็จะเอา บางอย่างของสัปดาห์ที่แล้วมาปรับ เปลี่ยน แล้วก็ผสมกับส่วนผสมอื่นลงไปอีกเนี่ยทำให้น้ำยำเมื่อสัปดาห์แรกของเราสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีรสชาติมีอรรถรสมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นติดตามชมกันดูนะครับว่ามันจะประกอบด้วยอะไรกันบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่เข้ามาร่วมได้นะครับซึ่งจะเป็นไอเดียของท่านผู้ชมที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนตามใจท่านผู้ชมที่จะไปทำยำเรียกว่ายำเฉพาะตัวของท่านก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงของแขกรับเชิญของเราเนี่ยท่านผู้ชมผมก็เตรียมเมนูเด็ดๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามชมกันดูนะครับก่อนที่จะไปชมทั้งหมดของรายการท่านผู้ชมครับผมมีร้านดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองไปชิมกันดูนะครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับแต่ว่าจะเป็นร้านไหนเนี่ยติดตามชมกันดูครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านผัดไทยเสวย ร้านอาหารที่มีเมนูบ่งบอกถึงความเป็นไทยให้เลือกอร่อยมากมาย เปิดบริการให้ความอร่อยในย่านลาดพร้าวมายาวนานกว่า 17 ปี ตะลึงกับผัดไทยกุ้งใหญ่ ผัดไทยไข่ห่อที่ใช้กุ้งแม่น้ำสดๆตัวโตๆ มาพร้อมกับผักสดในจาน อร่อยคุ้มค่าจริงๆ เปลี่ยนต้มยำหม้อไฟให้มาอยู่ในจาน กับเมนูข้าวผัดต้มยำจานนี้ ได้รสชาติต้มยำแบบไม่ผิดเพี้ยน อร่อยเต็มรสชาติต้มยำไทย ฝรั่งต้องร้องแซ่บกับสเต็กจิ้มแจ่วที่ผสมผสานระหว่างอาหารฝรั่งกับอาหารไทยได้อย่างลงตัว แซ่บกันต่อกับหมูจี๊ดจ๊าดที่ทางร้านเลือกใช้สันคอหมู มาหมักกับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมและซอสหอยนางรมแล้วนำไปย่างจนสุกได้ที่ หั่นเป็นชิ้นและนำมาคลุกเข้ากับเครื่องยำ เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ตกแต่งจานด้วยผักสดโรยหน้าด้วยพริกขั่ว อร่อยจี๊ดจ๊าดถึงใจคนในย่านลาดพร้าวแบบสุดๆ